สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับน้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยวันนี้มาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16นะครับ16พฤษภา66ผมมาเจอพี่น้อง วันนี้ครับมานำเสนอครับ เป็นสูตรดับล่างตัด2สูตร ดับล่างทุกหลักตัด2สูตรนะครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาดับที่8กับ3เอาอยู่ครับถูกต่อเนื่องเดินยาวมาหลายงวดแล้วครับ และวันนี้จะมาลงให้พี่น้องดูเรามาดูกันครับว่างวดนี้มันจะดับอะไรครับ ฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากทัศน์สูตรเลขพารวย มาฝากและเตือนและพี่น้องครับ ทีนี้ก็จะมาคำนวณกัน และคลิปต่อไปฝากไว้ด้วยครับเป็นคู่คี่2ตัวล่างนะดับล่างทุกหลักตัด2สูตรและก็เป็นคู่คี่2ตัวล่างพี่น้องครับ มาดูวิธีทำก่อนครับ วิธีทำสูตรที่1 10หน่วยที่1บวก10หน่วยที่4และก็สูตรที่2ครับ10หน่วยที่1บวก10หน่วยที่4คูณ2บวกด้วย7มาครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่16มีนากันแล้วกันเอาใกล้ๆกระชับกระชับเข้ามานะครับ ไปเลยครับ10หน่วยครั้งที่1 2บวก0ได้2 10หน่วยที่1บวก10หน่วยที่4นะครับ2บวก0ได้2 2มาบวก10หน่วยที่4และบวกด้วย5 2บวก0เป็น2ผมตั้งบวกรหัส5ไว้ด้วยเลย บวกครับทีนี้4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก5เป็น5สูตรที่1ดับที่5พี่น้องครับ10หน่วยที่1บวก10หน่วยที่4คูณด้วย2บวกด้วย7 2บวก0ได้2 2บวก4ได้6 6บวก4ได้10เท่ากับ0 2คูณ0ผมจะคูณไปทางไหนล่ะพี่น้องครับ เท่ากับ2คูณ0 2บวก0ได้2 2บวก4ได้6 6บวก4ได้10เท่ากับ2คูณ0ได้0 0มาบวก7คงที่ได้7ครับ สูตรที่2ดับ7คำนวณจาก16มีนามาใช้1เมษา0 8 7 9 0 7 2ตัวล่างออก99ออก99ไม่มี5ไม่มี7ไปต่อครับถูกครับ ทีนี้มางวดวันที่1เมษาพี่น้องครับเรามาดู1เมษา10หน่วยครั้งที่1ครับ10หน่วยครั้งที่4บวกด้วย5 10หน่วยที่1บวก10หน่วยที่4บวกด้วย5ผมตั้ง5เลย1บวก1ได้2 2บวก9ได้11 11บวก5ได้16สูตรนี้ดับที่เลข6ครับ10หน่วยที่1 10หน่วยที่4คูณด้วย2บวกด้วย7 2บวก9เป็น11เท่ากับ2คูณ1ผมตั้งตรงนี้เลยดีกว่า2คูณ1เท่ากับ2 2ไม่บวก7คงที่2บวก7ได้9งวดนี้เลขดับของเราคือเลข9คำนวณจาก1เมษามาใช้16เมษา984 9062ตัวล่างออก71 71ไม่มี6ไม่มี9ถูกครับไปต่อพี่น้องครับ ทีนี้มาถึงงวด16เมษามาใช้2พฤษภา10หน่วยครั้งที่1 10หน่วยครั้งที่4บวกด้วย5คงที่7บวก0ได้7 7บวก5ได้12บวก1ได้13บวก5ได้18สูตรที่1ดับที่8สูตรที่2 7บวก0ได้7 7บวก5ได้12บวก1ได้13เท่ากับ3คูณ2 2 3เป็น6บวกด้วย7คงที่7บวก6เป็น13นี่ครับคืองวดที่ผ่านมาของผมให้ดับที่8กับ3ตัวเลขที่เหลือก็คือ0 1 4 5 6 7 9ก็ออกอะไรครับคำนวณจาก16เมษามาใช้2พฤษภา8 4 3 0 1 9 2ตัวล่างออก65ไม่มี8ไม่มี3ออก65ดับเอาอยู่พี่น้องครับ ทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันผมพาพี่น้องคำนวณ2พฤษภาไปใช้16พฤษภานะ เรามาดูกันพี่น้องครับ10หน่วยครั้งที่1 0บวก0ได้0บวก10หน่วยครั้งที่4บวก5คงที่0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 5บวก7ได้12 12บวก8ได้20 ดับที่0เอาใหม่ครับ0บวก0ได้0 0บวก8ได้8บวก7ได้15เท่ากับ5ต่อครับ10หน่วยครั้งที่1บวก10หน่วยที่4คูณด้วย2 5คูณ2 5คูณ2เป็น10 10บวก7ได้17วันนี้ดับที่0กับ7ผมขอทวนสูตรนี้อีกนิดหนึ่งครับ5ตั้ง5คูณด้วย2 2 5เป็น10 10ไปบวก7คงที่เป็น17ถูกครับ นี่คือตัวเลขที่ดับไปแล้ว0กับ2ตัวเลขที่เหลือก็คือมี1มี3มี4มี5มี6มี8มี9 1ได้ถ้า1มามี1เลยครับ1มี1 0 0 1 1 4 4 1 1 5 1 6 6 1 1 8 8 1ถ้า1มา ถ้า3มา3 0 3 0 0 3 3 2 2 3 3 4 4 3 3 6 6 3 3 8 8 3 1 2 4มา4 0 4 2 4 4 4 6 4 8ไปกลับเอานะครับเดี๋ยวผมตัดด้วยคู่คี่ให้50 52 54 56 58 6มา 61 63 65ออกไปแล้วไม่ใช้ 67 69 81 83 85 87 89 9ก็จะได้ 90 92 94 96 98มาแล้วทีนี้ผมจะใช้เลขเด่นมาจากไหนครับที่จะมาตัดตัวนี้ ผมจะตัดด้วย 9012 พี่น้องครับ ตัดด้วย 9012 แล้ววันที่2วัน ออกวันอังคาร 9 วันอังคาร 16 วันอังคาร เลขออกวันอังคารอีกนะครับ เลขประจำวันอังคารผมชี้ไปที่3กับ5นะครับ วันอังคารเน้นที่035นี่เลขวันอังคารนะครับพี่น้องครับ0 3 5โดยเฉพาะ3กับ5งวดที่ผ่านมา ก็มา5แล้วงวดนี้จะมา3ได้ไหม มาพี่น้องครับ ตัดด้วย9012 9012 0 2 2 9012 9 90 92ได้กี่ตัวครับ แล้วผมตัดด้วยวันอังคาร 035 ถ้ามาชนในนี้ที่ได้ก็จะมี 3003 3223 1001นี่นะครับอังคารมาตัดด้วย035อีกรอบหนึ่ง0 5ถ้ามาตัดด้วย035พี่น้องครับเหลือกี่ตัวทีนี้1 2 4 6 9 10เหลืออยู่10ชุดพี่น้องครับ ถ้าผมตัดด้วยเลขเด่น9012ได้ตามที่ขีดไว้แต่ถ้าตัดด้วยวันอังคารที่ได้035ก็จะได้ตามนี้ครับ คัดเอาเฉพาะตัดด้วย901แล้วเอา305มาตัดอีกรอบหนึ่งได้10ตัว นี่ครับ90 01 10 03 30 32 23 40 04 50 05 52 25 90 09นี่คือเลข ที่เด่น ถ้าเลขตัด9012ถ้ามาตัดตัวนี้ก็จะตรงกันที่0นะครับเรามาตรงกันที่0ถ้า0มาแถวนี้เลยครับ โอเคพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับฝากไว้ด้วยครับคลิปต่อไปครับจะเป็นคู่คี่2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาผมชี้ไปที่คู่คู่ ออก65โอเคครับถูก6มาครับคลิปนี้แค่นี้ครับขอบพระคุณมากๆขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ